สิริวันก่อนฉันขับรถมอไซค์ไปทำงานแล้วฝนมันตกอ่ะ
แล้วไง
มีรถเก๋งคันหนึ่งมันเหยียบน้ำใส่โดนเต็มเต็มเลยเปียกเลยสิริ
มาบอกฉันทำไมทำไมไม่ไปแจ้งความ
ก็แค่อยากคุยให้ฟังแล้วทำไมต้องไปแจ้งความด้วยสิริ
เขามีกฎหมายคุ้มครองกันตั้งนานแล้วหัดศึกษาซะบ้าง
เหรอสิริแล้วไอ้กฎหมายที่ว่านี่มันเป็นยังไงเล่ามาให้ฟังหน่อยสิ
การขับรถเหยียบน้ำใส่คนเป็นการแสดงให้เห็นถึงการขับรถที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นโดยอ้างอิงจาก พระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ แปด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และหากมีทรัพย์สินเสียหายจากการที่รถยนต์เหยียบน้ำกระเด็นใส่ คนขับจะเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ฐานทำให้เสียทรัพย์ตามมาตรา สามร้อยห้าสิบแปด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
โหหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยขอบใจมากสิริ